สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ครับ วันนี้พา อ่า มารี โรงพยาบาล นะครับ ตากสิน นะครับ พอดีพา มาหาหมอ นะครับ โรงพยาบาลตากสินเนี่ยเป็นโรงพยาบาลอ่า โรงพยาบาลที่ เก่าแก่นะครับสร้างมานานแล้วพอสมควรอยู่ใกล้ติดกับเขตคลองสานนะครับ ก็มีมีผู้ใช้บริการเยอะ มากซึ่ง ขณะนี้เขากำลังสร้าง ตึกใหม่อยู่นะครับเพราะว่าตึกเก่าเนี่ยผู้ป่วยไม่พอ นะครับ ผู้ป่วยไม่พอแล้วเพราะว่า ผู้ใช้บริการน่ะเยอะ มาก นะครับเยอะเกินจำนวนของ ของตึกที่จะรองรับอะครับ อืม มันก็เลยพามารีวิวเนี่ยจะเห็นเครนนะครับ เห็นเครนเนี่ยอันนั้นคือตึกที่กำลังจะสร้างขึ้นใหม่เพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เตียง ผู้ป่วยไม่พอนะครับรองรับผู้ป่วยไม่พอเพราะว่าคนไข้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยจะต้องสร้าง รองรับ ผู้ป่วยนะครับ ก็ ท่านใดผ่านมาก็ หรือว่า อ่า จะ เข้ามาแอดมิดหรือว่ามามารับบริการก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาก็รับผู้ป่วยนอกเหมือนกันนะครับ ก็คือ ตึกเนี้ยเป็น เป็นมิน เป็นตึก ตึกเก่าแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าครับเพื่อนๆ ครับด้านหน้า อันนู้นก็จะเป็นเขตคลองสานนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า ครับอันนี้เป็นทางเข้า ครับ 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 ก็จะมี ผู้ป่วย ทั้งอายุรกรรม กุมารเวชกรรมนะครับแล้วก็ผู้ป่วย ทั่วไปเนี่ย ก็จะมี นะครับ ก็จะมี ก็ จะมีเยอะมากเลยนะครับ แต่เข้ามาก็มี reception มีติดต่อ อันนี้ก็จะมีผู้ป่วยนอกนะครับ ผู้ป่วยนอกเนี่ยเขาก็จะมาแยกคัดกรองผู้ป่วยก่อนนะครับ อายุรกรรมนอกเวลาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ชั้นแรกนะครับ ซึ่ง ซึ่งผม ผม ผม ผมก็ มองว่า มันก็ยังคับแคบนะครับ ยังไม่เพียงพอ อย่างมากเลยนะครับ ยังไม่เพียงพออย่างมาก เพราะว่า มัน น้อยนะครับ อืม เนี่ยพื้นที่ก็ยังแบบน้อยอยู่เลยนะครับ เพื่อน อันนี้ชั้นแรกพื้นที่แคบมาก อืม เนี่ยครับ อันนี้เราขึ้นไปชั้นสองกัน นะครับ ขึ้นไปชั้นสองกันครับ แค่เป็นตึกเก่า ตึกเก่า ตึกเก่าเลยครับ อันนี้ก็มีวันนี้ผมว่าคนน้อยนะ ปกติมาวัน จันทร์วัน หยุดเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็จะมี ผู้ป่วยเยอะ นี่ก็จะมีห้องตรวจทั่วไป นะครับ อันนี้ก็จะมีฝากท้อง นะครับ ฝากท้อง มารเวชกรรม อันนี้จะเป็นโซนฝากท้องครับ ทีนี้ไปชั้นสามกันเพื่อน ชั้นสามเนี่ยจะเป็นส่วนของ จักษุนะครับ เป็นหูตาจมูกนะครับ ชั้นสาม นะครับ ส่วนชั้นบนบนขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องพัก ของผู้ป่วย นะครับ แคบ แคบค่อนข้างแคบครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นตึกเก่า นะครับ อันนี้เป็นชั้นสามละ พื้นที่ในการ ในการให้บริการอ่ะ ค่อนข้างแคบ แคบมากเลย นะครับ มีถึงจะมีลิฟต์แต่ก็ยังแคบ นะครับ อันนี้ชั้นสามผู้คนจะเยอะมาก
เป็นพระพุทธบาทเป็นจำสนิทหลวงพ่อแดงนะคะ
ครับ
คุณสะอาดน้อยวงค่ะ
ด้านหลังเป็น
ติดต่อเคาน์เตอร์ศัลยกรรมหน้าห้องตรวจหมายเลขเจ็ดค่ะ
อืม
เหรียญวิหารการปลุกเสกแล้วนะคะ
คุณสะอาดน้อยวงค่ะ
โดยเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะคะเป็นเกจิอาจารย์ร่วมในพิธีสงฆ์ครั้งนี้ด้วยนะคะก็เรียนเชิญนะคะโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เรารู้จักในนามของสโตรกนะคะคนไข้ที่มาด้วยแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัด
ครับ อืม ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ
ต้องรีบมาโรงพยาบาลภายในสี่
ครับครับ สวัสดีครับ
สี่สี่ชั่วโมงครึ่ง